ข้อต่อไปนะครับ หลอดแก้วตัว U ตอนล่างมีประหลอดความหนาแน่น สิบสามจุดหก คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เทของเหลวอีกชนิดลงไปในขาอีกข้างหนึ่ง ปรากฏว่าระดับของเหลวที่เติมสูง สิบ เซนติเมตร ส่วนประหลอดขยับขึ้นสูงกว่าเดิม ศูนย์จุดแปด เมตร จงหาความหนาแน่นของ ของเหลวที่เทลงมาอ่ะ จากการอ่านโจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ขีดเส้นใต้คำว่า ขยับสูงขึ้นกว่าเดิม อ่ะข้อนี้จะแตกต่างจากข้อที่ผ่านๆมายังไง ข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยครับ อ่ะข้อที่ผ่านๆมา จะพบว่า มันอยู่ในจุดที่มันอยู่ในสภาวะที่สมบูรณ์ มันอยู่ อ่ะเขียนผิดเขียนผิด มัน อยู่ ในสภาวะ ที่ สมดุลแล้ว คือพอมันอยู่ในสภาวะที่สมดุลแล้วครับ เราก็สามารถเทค ว่าระดับเดียวกันเนี่ย ระดับเดียวกัน ของเหลว ชนิดเดียวกัน ความดันเท่ากันได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าจากข้อเนี้ยครับ ข้อนี้ ข้อนี้พบว่า อ่า โจทย์เนี่ยมีคำว่า ขยับสูงขึ้นกว่าเดิม จึงยัง จึงยังเทความดันไม่ได้ อ่า เทความดันยังไม่ได้ อ่า ไม่ได้ แล้วข้อนี้เราจะทำยังไงกันดี อ่า ข้อเนี้ย เราก็ลองวาดรูปดูครับ จะพบว่า ตอนแรกเนี่ย อ่ะ นี่คือหลอดแก้วรูปตัว U ตอนแรกเนี่ยเราใส่ประหลอดลงไป สเต็ปแรกเนี่ย เราก็ใส่ประหลอดลงไปใช่ไหมครับ พอใส่ประหลอดลงไปเนี่ย อ่ะ สมมุติว่าประหลอด สีเขียว ประหลอดก็จะเข้าอยู่ในหลอดรูปตัว U แต่ละข้างเนี่ยเท่ากันใช่ไหมครับ อ่า เราเรียกเนี่ยเราเราเรียกระดับที่เท่ากันเนี่ยครับว่าระดับ ระดับเดิม โอเคป่ะ ภายหลังเนี่ยครับ อ่ะ step ต่อไป เราก็ใส่ของเหลว อะไรเอ่ยลงไปใช่ไหมครับ ลงไปในประหลอดใน หลอดหลอดในหลอดรูปตัว U แค่ด้านเดียวดังนั้น ระดับของประหลอดเนี่ยครับ สีเขียวเนี่ย ถ้าเราใส่เข้าไปเข้าไปในด้านนี้นะ ระดับประหลอดสีเขียวอะ ในด้านหนึ่งอะมันก็ต้องลดระดับลงเราไปเพิ่มในอีกด้านหนึ่ง โอเคป่ะเพราะว่าประหลอดเนี่ยครับเป็นของเหลวของเหลวเนี่ย ปริมาตรก็ต้องคงที่ใช่ไหมครับ ถ้าของเหลวเนี่ยลด ตัวด้านหนึ่งแล้วมันก็ต้องไปเพิ่มในอีกด้านหนึ่งเพื่อเพราะว่าประหลอดเนี่ยครับมันปริมาตรคงที่ในขณะที่ตัวเนี้ยคือระดับเดิม และของเหลวที่เพิ่มขึ้นมาในหลอด อ่ะพี่ให้เป็นของเหลวสีแดง โอเคป่ะอ่ะแล้วจากโจทย์เนี่ย เขาบอกว่าประหลอดเนี่ยครับความหนาแน่นเท่ากับ อ่ะ สิบสามจุดหก คูณสิบกำลังสาม แล้วก็ปรากฏว่า ระดับของของเหลวที่เติมเนี่ยสูงสิบเซนติเมตรแสดงว่าของเหลวแดงๆเนี่ยครับ ลำของของเหลวแดงๆเนี่ยครับ สูงสิบเซนติเมตร แล้วก็ประหลอดขยับขึ้นสูงกว่าเดิม คำว่าขยับขึ้นสูงกว่าเดิมเนี่ยครับต้องเทียบกับอะไรครับต้องเทียบกับ ระดับเดิมใช่ป่ะ ดังนั้นการที่มัน ขยับขึ้นสูงกว่าเดิม ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเนี่ย ศูนย์จุดแปด เมตรเนี่ย อ่าแสดงว่า มันขยับขึ้นสูงกว่าตัวนี้ครับ อ่า ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรใช่ป่ะเดี๋ยวพี่แก้โจทย์นิดนึงนะไอ้ตัวเนี้ยพี่ให้เป็นเซนติเมตรพอ เพราะว่าแปดเมตรมันเป็นไปไม่ได้อะ เดี๋ยวให้เป็นเปลี่ยนหน่วยตัวเนี้ยจากเมตรเป็นเซนติเมตรนะอ่า แต่ว่าไอ้ด้านเนี่ยครับมันก็ลดลง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรประหลอดเพิ่มในด้านขวาเนี่ยครับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรระดับในประหลอด ระดับของประหลอดในด้านซ้ายจึงต้องลด ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรเท่ากัน อ่าพออยู่ตรงนี้แหละระบบสมดุล ระบบสมดุลแล้ว พอระบบสมดุล อ่าเทค อ่า ของเหลวชนิดเดียวกัน อ่ะระดับเดียวกัน ความดันเท่ากัน ได้แหละใช่ป่ะอ่ะดังนั้น เราก็เทียบระดับที่เทียบได้ง่ายที่สุดใช่ไหมครับคือระดับนี้ อ่า จะได้ว่าความดันด้านซ้าย ก็เท่ากับความดันด้านขวา อ่า ความดันด้านซ้ายมีอะไรบ้างครับมีความดันเนื่องจากบรรยากาศกดลงมาเป็น พี เอ ที เอ็ม บวกด้วยความดันเนื่องจากของเหลวสีแดงตัวเนี้ยคือ rho G H อ่ะพี่ให้ของเหลวสีแดงเนี่ยครับเป็นของเหลวชนิดที่หนึ่ง อ่ะ ก็เป็น rho หนึ่ง G แล้วก็ H หนึ่งใช่ป่ะแล้วก็เท่ากับความดันด้านขวาความดันด้านขวาก็คือความดันของบรรยากาศ บวกด้วยความดันของประหลอด rho G H ประหลอด พี่ให้เป็นปอปา โอเค พอมาถึงขั้นนี้เราก็ เราก็แค่แทนค่าครับความดันบรรยากาศเนี่ย มันมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาดังนั้นก็ตัดกันได้ ก็จะเหลือ rho หนึ่ง G H หนึ่ง เท่ากับ rho ประหลอด G แล้วก็ H ประหลอด G ก็ตัด G แทนค่า rho หนึ่งเราต้องการหา H หนึ่งเนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าเป็น สิบเซนติเมตร อ่ะพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรเพราะว่าการใช้เซนติเมตรทั้งสองฝั่งอะครับคือใช้ h ด้าน h ด้านเนี้ยเป็นเซนติเมตรแล้วก็ h ด้านเนี้ยครับอีกด้านด้านขวาก็เป็นเซนติเมตรเหมือนกัน เซนติเมตรมันก็จะตัดเซนติเมตร ก็ได้คำตอบเท่ากับการเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรเพราะว่าสุดท้ายเซนติเมตรก็จะตัดกันพอดีอ่ะ โรประหลอดก็คือ สิบสามจุดหกคูณสิบกำลังสาม ครับแล้วก็ h ประหลอดเนี่ยก็ต้องเป็น อ่ะดูจากรูปเนี่ย h ประหลอดก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ มันลดลง ศูนย์จุดแปด ก็เพิ่มแล้วก็เพิ่มอีกด้านหนึ่ง ศูนย์จุดแปด ทำทำทำให้ h ประหลอดเนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด บวกด้วย ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ใช่ป่ะ อ่ะก็ตัดเลขครับ โลหนึ่ง คูณสิบเท่ากับ สิบสามจุดหก คูณสิบกำลังสามคูณด้วย หนึ่งจุดหก อ่ะ ด้านนี้ตัดครับโลหนึ่งตัด เอ่อหารด้วยหาร สิบสามจุดหก อ่ะก็ได้ หนึ่งจุดสามหก คูณกับ หนึ่งจุดหก คูณกับ สิบกำลังสามดังนั้นโลหนึ่งก็จะเป็นอ่ะ หา หนึ่งจุดสามหก คูณ หนึ่งจุดหก หก หก สาม หก หก สาม สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หก หนึ่ง หก แล้วก็เจ็ด แปด อ่ะ ก็จะเป็น สองจุดหนึ่งเจ็ดหก คูณด้วย สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร อ่ะ นี่คือคำตอบ โอเคป่ะครับ ขั้นแรกในการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือ อ่ะ ทำความเข้าใจโจทย์ก่อน ตอนแรก อ่านโจทย์ อ่านโจทย์ปุ๊บ มันมีคำคำหนึ่งสะกิดใจ คือขยับขึ้นสูงกว่าเดิม ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ซึ่งการขยับขึ้นสูงจากเดิมเนี่ยครับ มันก็ต้องมีการลดระดับลงจากเดิมก่อน อ่ะ ทำให้เราก็มาวาดรูป ตอนแรกเนี่ยเราใส่ประหลอดลงไปเนี่ย ระดับของประหลอดเนี่ย มันก็ต้องเท่ากันถูกไหมครับ คือแค่เนี้ยมันเท่ากัน ภายหลังเนี่ย อ่า ภายหลังเราใส่ของเหลวที่เราไม่รู้ความ ความ ความหนาแน่นเนี่ย เราต้องการหาเนี่ยใส่ลงไป พี่ให้เป็นของเหลวสีแดง พอใส่ของเหลวสีแดงไประดับประหลอดในด้านหนึ่งครับ มันก็ลดลง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ไปเพิ่มให้อีกด้านหนึ่ง อ่า ดังนั้นระดับของประหลอดทั้งสอง สองข้างเนี่ยจะต่างกัน ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร เท่ากับ อ่า หนึ่งจุดหก เซนติเมตร อ่า แล้วก็ พอเนี่ยเราก็จะได้ว่าเมื่อของเหลวมันอยู่นิ่งแล้วเนี่ยครับ เท่ากับระบบสมดุล พอระบบสมดุลเนี่ยเราก็เทความดันได้ ว่าระดับเดียวกันของเหลวชนิดเดียวกันเนี่ยความดันเท่ากัน เราเทความดันที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าที่ตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าที่ตัวเนี้ย มันง่ายที่สุดใช่ป่ะ เราก็ใช้ตัวนี้ในการเทียบ เราก็จะได้ว่าความดันด้านซ้ายเท่ากับความดันด้านขวา อ่ะ แล้วความดันด้านซ้ายมีอะไรบ้าง ก็เติมไปให้หมด ความดันด้านขวามีอะไรบ้าง ก็เติมไปให้หมด เราก็ใช้ H เป็น ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดแปด คำตอบที่ได้ก็คือ สองจุดหนึ่งเจ็ดหก คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นความหนาแน่นของของเหลวที่เติมเข้ามา อ่ะ นี่ก็คือ วิธีการทำข้อนี้นะครับ